อาจารย์ครับพอจะรู้ประวัติ พระมหากัสสปะไหมครับอยากฟัง เห็นบางคนเล่าว่า แทบจะเป็นอัครสาวกองค์ที่3แบบใน วัดจีนมหายานแทนที่ ซ้ายขวาเป็นพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรก็เป็นพระอานนท์ กับมหากัสสปะแทน ท่านอยู่ในป่านะท่านอยู่ในป่านะผมเคยเล่าไปแล้วนะ ก็มีนะ ก็ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะพระมหากัสสปะนะครับ ก็ไปเผยแพร่ศาสนาพุทธที่เมืองจีนนะครับ โดยใช้อะไรนะ โดยใช้มวยจีนนั่นแหละนะโดยใช้มวยจีนนะ ก็ท่านก็ไปเผยแพร่ที่จีนเป็นคนแรกนะเป็นพระรูปแรกนะที่ไปเผยแพร่นะครับ ก็ตอนที่ท่านไปเนี่ย เมืองจีนก็เหมือนบ้านเราในสมัยก่อนนะยกพวกตีกันนะผู้ชายนะผู้ชายหมู่บ้านนี้ยกพวกตีหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ยกพวกตีหมู่บ้านนี้อย่างเงี้ยนะเขาก็แบบ ท่านก็เข้าไปแล้วแบบจะไปสอนธรรมได้ยังไงนะจะเจอสถานการณ์แบบนี้อย่างเงี้ยนะ และทีนี้ท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วไงท่านก็รู้ได้ปัญญาของท่านไง ท่านก็เลยไปฝั่งที่แพ้ก่อนนะ ไปหมู่บ้านที่แพ้ก่อน แล้วก็ บอกว่าเนี่ยเราเป็นอาจารย์สอนวิทยายุทธอย่างเงี้ยนะ ท่านก็สอนรำมวยจีนนะพระสังกัปปะเป็นคนสอนนะ พระมหากัสสปะผู้นี้ <laughs> เป็นคนสอนนะก็สอนรำมวยจีนแล้วก็สอนเรื่องสติไปด้วยนะการเคลื่อนไหวด้วยสติ นะก็สอนเป็นท่าเป็นท่าไปอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ หมู่บ้านนี้ก็ไปตีหมู่บ้านนั้นจนชนะนะ จนชนะเสร็จแล้วก็กลับมาอย่างเงี้ยนะพอกลับมาเสร็จก็ดีใจกันไง ก็ท่านก็เทศสอนธรรมได้ไงเพราะว่าทุกคนยอมรับไงว่าอาจารย์เก่งจังเลยอย่างเงี้ยนะ ก็เทศสอนธรรมได้แล้วยอมฟังละก็ให้มานั่งเรียนกันแล้วก็ให้ทำสมาธิ เนี่ยเราชนะแล้วเราได้อะไรอะไรประมาณนี้นะ แล้วมันมี เรื่องดีตรงไหนในการที่ยกพวกไปตีกันอย่างเงี้ยท่านก็สอนประมาณนี้ พอสอนประมาณที่เบ็ดแล้วก็ท่านก็บอกว่าเอาก็ตั้งคนนี้เป็นเจ้าสำนักนะอย่างเงี้ยนะเอาดูแลหมู่บ้านต่อไปไม่ต้องเอ่ยชื่อเรานะอย่างเงี้ยนะแต่ท่านก็ไปหมู่บ้านต่อไปเรื่อยๆนะท่านก็ใช้วิธีนี้แหละ วิธีนี้ในการสอนธรรมที่ประเทศจีนนะ ก็พอไปถึงหมู่บ้านท่านก็ลองเปลี่ยนไงเอาท่าหมัดตั๊กแตนเอาท่าหมัดเอาสัตว์ใส่เข้าไป <laughs> นะ ก็ เนี่ยพอบ้านนี้แบบเก่งแล้วก็ตั้งขึ้นมาเป็นเจ้าสำนักแล้วก็สอนเรื่องสมาธินะ ก็ลูกศิษย์ของท่านที่เป็นแบบนี้ก็บรรลุอรหันต์เหมือนกันนะ มีบรรลุอรหันต์เหมือนกันนะในสมัยนั้นนะ จนทุกคนแบบหลายๆหมู่บ้านไปเจอกันก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นใครนะ ก็เรียกว่าท่านเป็นตักหมออย่างเงี้ยนะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า พระมหากัสสปะเนี่ยคือท่านตักหมอปรมาจารย์ตักหมอหรือเปล่าไงที่คนจีนเรียกกันปัจจุบันนี้นะ ก็คงจะใช่แหละมั้ง <laughs> นี่เดานะ แต่ประวัติที่ผมรู้มาอย่างนี้นะ จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับแต่ อันนี้เป็นเรื่องของอัตตคาถานะอัตตคาถาพูดนะเล่าต่อกันมานะ แล้วทีนี้พอหลังจากนั้นก็ท่านก็กลับมานะกลับมาเสร็จแล้วทีนี้พระสังกัจจายกับเจ้าแม่กวนอิมก็ ไปเผยแพร่ที่จีนต่อก็เลยกลายเป็นมหายาน <laughs> ตอนแรกก็เป็นพุทธดีๆอยู่นะ ใช่ไหม พอไปถึงก็เริ่มกลายเป็นมหายานละอย่างเงี้ยนะไปทางโพธิสัตว์ละอย่างเงี้ย ก็จะเปลี่ยนไปนั่นแหละ ประวัติก็ประมาณนี้แหละนะ ส่วนที่เหลือก็ไปอ่านมาก็ได้นะครับที่เหลือผม ไม่ค่อยได้จำนะผมจำเรื่องนี้เรื่องเดียวนะ